การเสียชีวิตของคุณนิพนธ์ก่องคำเป็นการฆาตกรรม ฮัลโหลค่ะ ที่ส่งไปตรวจเมื่อเช้าผลออกหรือยังนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้หมวดคะ ฉันรู้แล้วค่ะว่านายนิพนธ์ก่องคำเสียชีวิตเพราะอะไร
ขอ มาฟังผลชันสูตรกันเหรอครับ
ทำไมล่ะครับ
คุณนิพนธ์กองคำก็เป็นคนไข้ที่อยู่ในความดูแลของผม ผมอยากทราบสาเหตุนะครับ ว่าเขาเสียชีวิตได้ยังไง เผื่อจะเอาไปเป็นข้อมูลที่จะใช้รักษาในเคสอื่นๆ
ไม่ได้ค่ะ ผลการชันสูตรต้องเป็นความลับ เพราะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าการเสียชีวิตของคุณนิพนธ์ก่องคำเป็นการฆาตกรรม